สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2565 นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เมื่อวานถูกหวยรอบกลางคืนรอบดึกๆกันไปนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ทำบุญ เมื่อเช้าไม่ได้ใส่บาตรแต่ตอนนี้แต่งตัวพร้อมเรียบร้อยในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางไปไหว้พระพุทธชินราช เดี๋ยวจะเอาบุญเอาเลขเด็ดๆมาฝากนะคะ ก็กะว่าทำคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกจากบ้าน ใจจริงตอนแรกจะแบบติดนู่นติดนี่เคลียร์งานอยู่ก็เดี๋ยวไปเช้าเย็นกลับค่ะ อาจจะถึง เย็นๆหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวจะเอาเลขเด็ดมาให้แน่นอน เพราะวันนี้ยังไงมันมีมาเลเนาะ เผื่อจะได้เอาเลขไปทำบุญกัน เพราะว่าตั้งใจจะไปทำงาน แล้วก็ไปไหว้ขอพรพระพุทธชินราช อยากให้ทุกคนเฮงๆปังๆ ไปกับแก้วค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ทั้ง 7 วันจะซื้อเลขอะไร เนี่ยแหละ คือเหตุผลที่รีบทำคลิปแต่เช้าเลย วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขยานพาหนะที่คุณใช้ประจำนะคะ ย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขยานพาหนะที่ใช้ประจำรับรองคุณจะเฮงจากบ้างจาก เลขยานพาหนะ วันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ ย้ำจันทร์กับพฤหัสให้ซื้อเลขคนรักคู่ครอง หรือคนที่คุณแอบรักแอบชอบก็ได้ ย้ำนะคะ จันทร์กับพฤหัสให้ซื้อเลขคนรักคู่ครอง หรือเลขคนที่คุณแอบรักก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่มีคนแอบรักไม่มีแฟนใครที่คุณรู้สึกรักมากที่สุดซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้นคำว่ารักไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ฉันรักเธอเธอรักฉันรักแบบชู้สาวรักแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องได้หมดค่ะ วันอังคารให้ซื้อเลขกาลากินีนะคะ ย้ำวันอังคารให้ซื้อเลขกาลากินี จะได้เปลี่ยนจากร้ายๆเป็นที่ดีๆ เป็นที่เป็นมงคล เป็นที่เฮงๆปังๆกับตัวคุณเองค่ะ ย้ำนะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขกาลากินี มันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีให้คุณค่ะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะ เพราะไพ่ที่คุณได้คือพระแม่สุรัสวดีชายาของพระพรหมเทพเจ้าแห่งการศึกษา วิชาการศิลปะนะคะ ในวันนี้ถึงแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการศึกษานะคะ คนวันพฤหัส เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่วันพฤหัสโทษที ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เพราะเมื่อกี้พฤหัสมันซื้อเลขคนรักไปแล้ว ย้ำนะคะ เอาใหม่นะ รีเซ็ตใหม่ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ นะคะ ให้ซื้อเลขการศึกษา การศึกษา การศึกษา เพราะไพ่ใบนี้เหมาะสำหรับ การเรียนการศึกษาจะเป็นเลขที่ให้โชคให้ลาภพวกคุณนะคะ คนวันพุธ ย้ำนะวันพุธเลขการศึกษานะ เพราะวันพฤหัสกับวันจันทร์ซื้อเลขคนรักไปแล้วนะจ๊ะ วันศุกร์ให้ซื้อเลขที่ไม่สบายเลขเจ็บป่วยคุณไม่สบายล่าสุดเมื่อวันที่เท่าไหร่ซื้อเลขอันนั้น หรือซื้อเลขผู้ติดโควิดวันนี้ก็ได้ว่าวันนี้คนติดโควิดเท่าไหร่ลองซื้อเลขอันนี้ดูรับรองเฮงแน่ๆนะคะสำหรับคนวันศุกร์ ลองดูเนาะพูดถึงโควิดก็กลัวแล้วเนี่ยไปแต่ต้องไปเขาต้องทำงานรับดูฮวงจุ้ยไว้ต้องไปทำงานเข้าใจไหม <laughs> วันเสาร์นะคะซื้อเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนค่ะย้ำวันเสาร์ ซื้อเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนคุณจะมีโชคมีลาภจากบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้แก้วขออวยพรพวกคุณเฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะเอารูปมาฝากเอาเลขมาฝากนะจ๊ะตอนไปไหว้พระพุทธชินราชเสร็จเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วน่าจะถึงสักบ่ายสองบ่ายสามอ่ะขับรถหรือเหาะก็ไม่รู้เพื่อนชอบด่า <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ